โอเอ ไปกินอยู่บ่ตำส้มนั่น
สิไปบ่นี่ เฮ็ดหน้าเฮ็ดตาแนวนั้น
เป็นอีหยังอยู่บ่ เว้าให้กันฟังแหน่ติล่ะ
เราคือหมู่กันเดะ เว้าให้ฟังแหน่
เราเบื่อป้าข้างบ้านเราเว้ย ควบกับป้าที่เป็นห่วงเราเหลือเกิน จนเอาเราไปคิดวิเคราะห์แยกแยะแล้ว
อิหยังเอาไปคิดวิเคราะห์แยกแยะ
เอ้า สิอิหยังล่ะ ก็เอาเราไปเว้าพื้นนั่นล่ะ
ไปไสมาขี่รถรอบบ้านน่ะ เรียนหนังสือก็บ่เรียนขอเงินพ่อเงินแม่ไปผานเล่นอยู่หั่นละ ม่วนคักเนาะหมู่สูเนี่ย
เอ้า สิมาพากะถูกด่าบ่ ไปไปไป
อยู่ซื่อก็ถูกด่า
สิพากันไปไสอีก เออไปเลาะเลาะเป็นเลาะมึง
ท้อได้ถอยได้แต่ต้องถอยออกมาเพื่อที่จะก้าวไปให้ไกลกว่าเก่า
เอาจั่งซี้ติล่ะเธอ ใช้คำดูถูกให้เป็นแรงผลักดันให้เจ้าของ เอาความสำเร็จมาให้พวกนั้นเบิ่ง
อืมแบบนี้ต้องขอบคุณคำดูถูกเนาะเจเนาะ
คำดูถูกก็คือคำดูถูก สิไปขอบคุณหาอิหยังล่ะ
โอ๊ยพวกสูเวียกบ่งานการบ่สร้างเนาะขี่รถเล่นอยู่นั่นแหละ สิจบพร้อมหมู่บ่ พวกสก๊อย
ก็เป็นแรงผลักดันให้เราไง
โอ้ คำดูถูกก็คือคำดูถูกบ่วะ ยิ่งได้ยินยิ่งบั่นทอนจิตใจ สิเก็บเอามาคิดให้ค่ามันทำไมพวกที่มันเว้าพื้นเราน่ะ คนที่เราควรให้ค่าก็คือคนที่คอยให้กำลังใจเรา คอยให้คำแนะนำ คอยตักเตือนเราพู้น
เป็นจั่งใดล่ะลูกเรื่องการเรียนไปถึงไสล่ะ
ก็ไคแหน่อยู่แม่ เมื่อย
ตั้งใจเรียนเด้อเมื่อยก็ต้องทน บ่จักหาเงินก็ยากโควิดก็หลาย
จ้า หนูสิสู้
สู้เอาเด้อลูกตั้งใจเด้อ อนาคตมันไปข้างหน้าต้องสู้
โอ้บ่ได้ไปโรงเรียนบ่ลูก
บ่ได้ไปดอกแม่ เขาให้เรียนออนไลน์
สู้ๆตั้งใจเรียนเด้อลูก เรียนออนไลน์มันก็แฮ่งยากอะ ตั้งใจเอา
จ้าแม่ เฮาควรเฮ็ดให้เจ้าของดี เฮ็ดให้ได้ เพื่อคนที่อยู่ข้างเราแล้วก็คนที่ท่าเราอยู่ กำลังใจจากคนข้างข้างน่ะ มันเฮ็ดให้เราก้าวผ่านไปได้ในทุกเรื่องแหละ
อุปสรรคที่ผ่านเข้ามาอย่าคิดว่ามันคือปัญหา ให้คิดว่ามันคือความท้าทาย
แนมปัญหาให้เหมือนเม็ดทราย ถึงสิเยอะมากมาย แต่ทรายก็เล็กนิดเดียว
เฉียบ
โคโคโค yeah
ปะกลับไปกินตำส้มเฮา
ปะปะปะสั่น ครับครับเจลี่ครับ
โอ้ยหนีหน้าข้างหลังพุ่น
ฮึดฮึด วูยขาหนัก
จังกับไผ เป็นผู้บ่าวบ้านๆที่ฮักน้องเบิดใจ คันน้องบ่มีไผ คันน้องบ่มีไผ